ผมทำเกี่ยวกับ ปัญหาของการที่บุคคลในสังคมเนี่ยไม่ค่อยให้เกียรติกันครับ
อ๋อไม่ให้เกียรติกัน เหมือนกับว่าบูลลี่กันว่างั้นแล้วเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรยังไงแบบไหน
ก็ทางแก้ของเราก็คือมีการปลูกฝังจิตสำนึกผ่านการทำกิจกรรมต่างๆครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คือเน้นการทำให้รู้ว่าการกระทำเนี่ยมันดีกว่าการที่แบบว่า อาจจะมีอาจารย์มาสอนแต่ว่าเราต้องทำให้เขารู้ถึงการกระทำครับ
เป็นเรื่องขยะในโรงเรียนค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องขยะในโรงเรียนมีวิธีการแก้ปัญหายังไง
มันเป็นการเหม็นเน่า การเหม็นเน่าของขยะค่ะ เพราะว่าโรงเรียนไม่ได้มีถังขยะแยกให้เป็นสัดส่วนว่าอันไหนขยะเปียก อันไหนเศษอาหารที่เป็นระเบียบอะค่ะ มันทำให้มันเหม็นในตรงถังขยะที่โรงอาหารนะคะ
ครับอ๋อก็คือเป็นปัญหาเรื่องของขยะใช่ไหม แล้วมีการแก้ปัญหาคิดว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแบบไหนมีขั้นตอนไหม เร็ว
ขั้นตอนก็คือ จะคุยกับทางโรงเรียนค่ะ ว่าเปลี่ยนจากถังขยะที่ปกติจะมีแค่ถังขยะ จุดหนึ่งจะมีแค่สองถังจะเปลี่ยนให้เป็นติดเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนให้แยกแล้วอย่างระหว่างขยะเปียกกับขยะปกติค่ะ เพื่อไม่ให้เหม็นเน่า ในรวมๆกัน
เกี่ยวกับขยะใต้โต๊ะค่ะสาเหตุก็มาจากว่าทางโรงเรียนเนี่ยเรามีกฎว่าห้ามนำอาหารขึ้นชั้นเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีนักเรียนบางประเภทอะค่ะที่ แบบว่าเหมือน เขาหิวค่ะเขาก็เลยนำอาหารขึ้นชั้นเรียนทางเราก็เลยมีวิธีแก้โดยการว่า หลักๆของโรงเรียนเราเนี่ยค่ะเขาจะมีเกี่ยวกับ ใบขาวค่ะที่เป็นการควบคุมประพฤติแล้วก็ตัดคะแนนความประพฤติของนักเรียนอยู่แล้ว แล้วก็มีการส่งเสริมให้ เป็นโครงการรณรงค์อะค่ะว่าไม่นำอาหารขึ้นชั้นเรียนแล้วก็มีการ แยกขยะด้วยค่ะ
คือเป็นปัญหาที่มีคนงานเข้ามาก่อสร้างค่ะแล้วก็เวลาเขาพักเนี่ยเขาจะชอบสูบบุหรี่กันทำให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยเกิด เหม็นแล้วก็อาจจะเป็นผลเสียต่อตัวนักเรียนได้ค่ะ
เป็นพื้นที่ห้ามเนาะแต่ว่าก็มีบุคคลภายนอกเข้ามาแล้วเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรยังไงยัง
ก็คือถ้าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเลยเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือจัดพื้นที่ให้คนที่เข้ามาเนี่ยให้ไกลออกไปจากเด็กอะค่ะแล้วก็สูบในบริเวณที่ห่างไกลจนไปถึงรุนแรงสุดก็คือแจ้งผอเลยค่ะว่าแบบมีการทำอย่างนี้นะในกลุ่มของคนงานแล้วก็ให้เขาลงมาจัดการให้ค่ะ